มาดูที่เรื่องของการออกกำลังกายกันบ้าง
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ต้องอาศัยคนที่ปอดใหญ่ทรหดอดทนทีเดียวก็คือวิ่งเทรล
ครับ
นะครับใครที่สนใจกิจกรรมนี้จังหวัดน่านเขาเขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยนะครับโดยจังหวัดน่านได้มีการจัดการแข่งขันน่านเทรลรันนิ่ง สองพันยี่สิบสาม ครับเพื่อให้ประชาชนนั้นหันมาออกกำลังกายและเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ที่บริเวณฝายน้ำปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยนางสุดารัตน์แววบัณฑิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่านเปิดการจัดงานการแข่งขันวิ่งในภูมิประเทศน่านเทรลรันนิ่ง สองพันยี่สิบสาม โดยมีนางสาวดารารัตน์ภักดีผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขออภัยครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดน่านนะครับหัวหน้าส่วนราชการและนักกีฬาเข้าร่วมพิธีเปิดเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในระดับภูมิภาคน่านเทรลรันนิ่งนี้ยังได้รับการรับรองมาตรฐานสนามจาก ไอ ที อาร์ เอ นะครับหรือว่าสมาพันธ์กีฬาวิ่งเทรลนานาชาติอีกด้วยครับ
ทั้งนี้นะครับมีนักกีฬาวิ่งเทรลจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพัน คน ระยะทางการแข่งขัน สาม ระยะครับประกอบด้วย ห้าสิบสอง กิโลเมตร สามสิบสาม กิโลเมตร และ สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ จุดเริ่มต้นการแข่งขันปล่อยตัวนักวิ่งที่บริเวณฝายน้ำปัวอำเภอปัว ตลอดเส้นทางนะครับ การแข่งขันก็จะมีนักกีฬาวิ่งไปในเส้นทางสัญจรธรรมชาติที่มีความปลอดภัย และก็มีความสูงชันสวยงาม ท้าทายต่อความสามารถของนักกีฬาด้วยนะครับ อืมนะฮะ